เข้าสู่งานแถลงข่าวความร่วมมือระหว่างสโมสรฟุตบอลยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ด และสโมสรฟุตบอลอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดนะคะภายใต้วัตถุประสงค์สำคัญค่ะในการพัฒนาเยาวชนไทยจากพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้สู่การเป็นนักฟุตบอลระดับอาชีพที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะคะแน่นอนค่ะครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นหนึ่งก้าวที่มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยเลยนะคะเพราะว่าเป็นความร่วมมือของสโมสรฟุตบอลในประเทศไทยเราค่ะแล้วก็สโมสรฟุตบอลในอังกฤษด้วยนะคะจับมือกันค่ะเพื่อที่จะสร้างสรรค์อนาคตของเยาวชนไทยให้ได้เรียนรู้ประสบการณ์ในการที่จะฝึกซ้อมนะคะแล้วก็พัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอลอย่างเป็นมืออาชีพด้วยค่ะ แน่นอนนะคะว่าครั้งนี้ค่ะทุกท่านคะจะเป็นการมอบโอกาสค่ะให้กับ เยาวชนนะคะที่มีความสามารถและพร้อมที่จะเรียนรู้จากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ทุกท่านคะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากแขก VVIP ของทั้งสองสโมสรนะคะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านแรกค่ะพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ค่ะประธานสโมสรฟุตบอลกิตติมศักดิ์ยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดค่ะ ค่ะ และท่านที่สองนะคะ เรียนเชิญค่ะคุณสำริดธนการจนสุดค่ะประธานสโมสรฟุตบอลอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดค่ะ และแน่นอนนะคะเรายังมีอีกหนึ่งท่านค่ะที่วันนี้ จะมาลงรายละเอียดให้ลึกลงไปอีกสักหน่อยนะคะเกี่ยวกับการดำเนินงานของสโมสรยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดค่ะเรียนเชิญคุณชานุวัฒน์ตันทุลเวชค่ะผู้อำนวยการสโมสรฟุตบอลยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทั้ง3ท่านด้วยค่ะ เอาละค่ะขออนุญาตถามคำถามแรกเลยนะคะที่พลเอกสุรเชษฐ์นะคะว่าก่อนที่จะมาเป็นยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดทุกวันนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นค่ะทุกคนคะก็คือการเติบโตมากับสมาคมสานฝันการศึกษาชายแดนใต้ตรงนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
ครับขอบคุณนะครับ การ ส่งเสริมและสนับสนุนเด็กและนักเรียน เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีการดำเนินงานมาอย่างเป็นระบบตั้งแต่ปี 2558 แล้วนะครับ โดยทางกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้นได้ จัดทำโครงการเรียกชื่อว่าโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้โดยมอบหมายให้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำโครงการขึ้นนะครับเพื่อที่จะ เปิดโอกาสให้กับเด็กนักเรียนให้มีการกีฬา ที่มีคุณภาพเป็นมาตรฐานควบคู่กับการศึกษาอย่างมีคุณภาพนะครับ ก็ได้เริ่มโครงการขึ้นนะครับต่อมาได้มีการขยายโครงการจนครอบคลุมทั้งพื้นที่ นะครับจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งรวมหมายถึง อำเภอนาทวีของจังหวัดสงขลาและ จังหวัดสตูลด้วยมี 12 โรงเรียนนะครับก็มีกีฬาที่สนับสนุนให้เด็กนักเรียนได้รับการคัดเลือกเข้ามาเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษานะครับ 12 โรงเรียนนะครับ อันนี้เมื่อดำเนินการมาระยะหนึ่งนะครับทางการดำเนินงานดังกล่าวเนี่ยเป็นลักษณะของภาครัฐ และสมาคม สานฝันการศึกษาชายแดนใต้ก็ได้เกิดขึ้นโดยการริเริ่มและรวมตัวของผู้อำนวยการโรงเรียนครูผู้บริหารเห็นว่าการดำเนินการในรูปแบบของสมาคมเนี่ยจะเป็นความคล่องตัวที่มากขึ้น และสามารถที่จะสนับสนุนให้เด็กนักเรียนซึ่งอยู่ในโครงการเนี่ยเหมือนกับเป็นสมาชิก ของสมาคมแล้วก็เป็นศิษย์เก่าในกรณีที่เรียนต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็เลยเกิดการทำงานที่สอดคล้องกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ สมาคมสานฝันการศึกษาชายแดนใต้เนี่ยได้ สนับสนุนให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาอย่างต่อเนื่องมานะครับซึ่งกีฬาฟุตบอล นักเรียนชายเนี่ยก็จะเป็นกีฬายอดนิยมเป็นความชอบของ เด็กในพื้นที่เป็นความชอบพิเศษของครูผู้ปกครองและประชาชนในพื้นที่นะครับก็มีการแข่งขันอยู่ทุกปีนะครับใน2ปีที่ผ่านมานี้ก็ได้ ตั้งทีมขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการที่จะเป็น ฟุตบอล สมัครเล่นนะครับ เมื่อทางสโมสร ยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดเนี่ยซึ่งชื่อเดิมเนี่ยชื่อว่าสโมสร ยังสิงห์ยูไนเต็ด นะครับก็ได้ทำความร่วมมือเป็นลักษณะ MOU กันกับสมาคม เพื่อที่จะสนับสนุนร่วมกันในการที่จะ ให้เด็กได้เปิดโอกาสได้มีพื้นที่การแสดงนะครับก็เป็นทีมสมัครเล่นขึ้นมานะครับพอทำต่อเนื่องมาเมื่อ2ปีที่แล้ว ก็ได้มีการพัฒนาต่อเนื่องให้เป็นฟุตบอลระดับอาชีพโดยการไปทำงานร่วมเราเรียกว่าควบรวมกับสโมสรที่มีอยู่แล้วของอาชีพก็คือสโมสรหาดใหญ่ซิตี้นะครับ ก็มีการทำตามกติกาของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ ปรับชื่อเป็นสโมสรฟุตบอล ยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดนะครับ และทางสโมสรเนี่ยได้มีนโยบายนะครับ ผมในฐานะที่ ได้รับเชิญเป็นประธานสโมสรกิตติมศักดิ์นะครับ ก็ได้รับทราบเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ได้ให้ข้อคิดข้อแนะนำอะไรต่างๆ กับทางสโมสรอย่างต่อเนื่องตลอดมาว่าการที่จะสนับสนุนให้เด็กไปถึงฝันได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องเข้าสู่ฟุตบอลอาชีพนะครับ ก็เลยเกิดความร่วมมือดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดค่ะเห็นบอกว่ามีแผนที่จะเข้าร่วมโครงการกับทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นโอกาสดีที่สุดเป็นพิเศษนะครับของ นักกีฬาหรือนักบอลของสโมสร ยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดซึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นนักเรียนในโครงการนะครับ แล้วก็มีความสามารถทักษะในเรื่องฟุตบอลนะครับ ก็เกิดความคิดกันในทางผู้บริหารของสโมสร ยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดว่าการที่จะสนับสนุนให้มีระดับมาตรฐานที่สูงขึ้นนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องแสวงหาการพัฒนาให้มากขึ้น ผมเองผมก็มีโอกาสได้ติดต่อกับท่านประธานสโมสรออกซฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับ ก็คือคุณสำริดนะครับ ธนการจนสุดนะครับ ที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี่ก็ได้ติดต่อกันเมื่อประมาณ 1-2 เดือนที่ผ่านมานะครับ ว่าเล่าให้ฟังถึงงานดังกล่าวที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ท่านก็ กรุณาให้ ข้อคิดที่เป็นพิเศษแนะนำนะครับว่าถ้าหากคัด ตัวที่เก่งๆเป็นดาวเด่นเนี่ยไปก็จะ ช่วยในการที่จะ พัฒนาให้ก็คือมีครูสอนที่อังกฤษต่างๆ ผมก็เลย มาย้อนดูกับสมาคมว่ามันก็มีควรจะมีการจัดการแข่งขันเพื่อคัดเลือกดังกล่าว ก็เกิดการแข่งขันซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการแข่งขันจนถึงวันนี้เป็นวันชิงชนะเลิศแล้วก็คือแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เยาวชนสานฝันรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับ แล้วในกรณีนี้เราก็จะเชิญผู้ที่ทรงคุณวุฒิในเรื่องของกีฬาฟุตบอล เช่น ท่านอาจารย์ดร.จุฑา ติงสพัฒน์เนี่ยเป็นอาจารย์สอนฟุตบอลนะครับ ทั้งระดับปริญญาโทปริญญาเอกในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นประธานกรรมการคัดเลือกนะครับ ก็คัดเลือกดาวเด่นได้ประมาณ 20 คนนะครับ แล้วก็จะไป เข้าโครงการเพื่อพัฒนาในระดับประเทศไทยก่อน แล้วก็จะคัดให้เหลือ 10 คนในการที่จะส่งไปตามนโยบายของสโมสรยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดในการที่จะสนับสนุนให้ไป ฝึกต่อที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่เดือนมีนาคมและเมษายนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นพิเศษตามที่กล่าวว่าสามารถที่จะไปฝึกฝนในสโมสรฟุตบอลอาชีพนะครับ ที่มีมาตรฐานสากลระดับโลก ซึ่งอยู่ที่ประเทศอังกฤษและเป็นโชคดีพิเศษของนักเรียนนะครับ
ค่ะขออนุญาตถามคุณสำริดต่อนะคะทำไมทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดค่ะถึงตอบรับในการที่นำน้องๆไปร่วมฝึกซ้อมในครั้งนี้อะคะ
สวัสดีครับ ท่านผอ.ท่านผู้มีเกียรติ ก็ ผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง ถ้ามีโอกาส ทำอะไรเพื่อส่งเสริมให้กับเด็กเยาวชนไทย ก็อยากจะทำร่วมมือที่จะทำ ผมก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดี ก็น่าจะส่งเสริม แต่ก็บอกได้ว่า คนที่ได้รับโอกาสอันนี้เนี่ย เป็น โอกาสที่ หาได้ยากในชีวิต สำหรับการไปฝึกซ้อม ฟุตบอล 2 เดือนนี้ โปรแกรมที่เราได้เตรียมให้เด็กจำนวนนี้เนี่ย เช่นเราก็เตรียมโค้ช ที่ของสโมสรให้ฝึกสอน ตามแบบแผนสไตล์ของอังกฤษ เขาจะเห็นความเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาได้สัมผัสว่าเป็นยังไง นอกเหนือจากนี้ก็ยังมี ผมก็เลยยังคิดว่า น่าจะส่งเสริมวิชาการด้วย ก็เลยให้จัดให้มีครูสอนภาษาอังกฤษ <laughs> อีกส่วนหนึ่ง ผมคิดว่ามันก็หลังจากพวกเขากลับมา2 เดือนนี้ ก็จะมีประโยชน์ในชีวิตของพวกเขา ไม่มากก็น้อย หลังจากฝึกซ้อม ผมได้เตรียมที่นู่นเขาเรียก exhibition match ก็คือเหมือน friendly อะ friendly พูดง่ายๆ หลังจากนั้นก็จะมีให้เขาได้ดูแมตช์ของเลสเตอร์ ของออกซฟอร์ด แต่ว่ามีจัดให้แมตช์หนึ่งไปดูด้วย ให้ไปดูแชมเปี้ยนลีกของแมนซิตี้ สุดท้ายก็ อีกเหมือนกันถ้ามีอะไรที่ผมมีโอกาส แล้วก็มีส่วนในการส่งเสริมก็ ทำอะไรให้กับคนไทย ก็ยินดีครับ
ค่ะขออนุญาตถามต่อคุณสำริดสักนิดนึงนะคะเป็นไปได้แค่ไหนคะสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ที่ทำให้น้องๆเนี่ยจะมีพื้นที่มากขึ้นทั้งเรื่องของการพัฒนาตัวเองที่ได้ไป ฝึกฝนที่ออกฟอร์ดอะค่ะ
คือถ้าเขาได้เห็น นักฟุตบอลอาชีพ แล้วก็ได้เห็นเด็กที่เขามุ่งมั่นที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาได้เห็นแบบอย่าง จะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับพวกเขามาก เด็กพวกนี้เนี่ยเขาเริ่มมีวินัยกันตั้งแต่เด็กละเพื่อสร้างตัวเอง เป็นนักฟุตบอลอาชีพ เยาวชนส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าได้รับการฝึกฝนที่ดีก็จะเป็นกำลังหลักของทีมฟุตบอลของประเทศเรา ผมเห็นหลายคนมีฝีมือนะฮะ แต่ว่าที่นู่นเนี่ยที่อังกฤษมันมีกฎเกณฑ์เพื่อสร้างให้ลีกของเขาแข็งแรงมาก เขาจะให้ประเทศ1ถึง50 FIFA ranking เท่านั้น เขาถึงจะออกใบอนุญาตให้ทำงาน ประเทศเราอยู่ที่อันดับประมาณ100ถ้าเรามีนักฟุตบอลที่แข็งแรงจนผลักดันประเทศเราขึ้นไปอย่างนั้น วันหนึ่งเราก็จะเห็นคนไทย เราเตะฟุตบอลอยู่ที่นู่น โอเคเบนเดวิสก็เพราะว่าครึ่งหนึ่งเขามีสัญชาติอังกฤษ ส่วนธนวัฒน์เพราะว่าเขาโตในฝรั่งเศส เราก็คงเห็นนะมาตรฐานของเขาสองคนนี้หลังจากได้รับการฝึกฝนแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ก็บอกได้ว่ามาตรฐานของพวกเขาก็จะสูงประมาณนี้ครับ
ค่ะเราได้เห็นภาพรวมแล้วก็ที่มาที่ไปนะคะของทั้งสองสโมสรกันแล้วค่ะทีนี้เราจะมา ลงลึกค่ะถึงการดำเนินงานของสโมสรยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดนะคะกับคุณชานุวัฒน์ค่ะขออนุญาตเรียกว่าคุณนุกได้ไหมคะ นะคะคุณนุกคะทราบมาว่าคุณนุกเนี่ยจะร่วมเดินทางไปกับน้องๆที่ผ่านการคัดตัวเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วยนะคะอยากทราบว่าน้องๆที่ไปร่วมเก็บตัวที่ออกฟอร์ดยูไนเต็ดครั้งนี้ไปแล้วกลับมาจะได้ประสบการณ์อะไรบ้างคะ
ก็มันได้เยอะแน่นอนครับเพราะว่าการเดินทางมันคู่กับคนเราอยู่แล้วครับการมองเห็นที่มากกว่ามันย่อมดีกว่าคนที่มองเห็นน้อยกว่าข้อมูลที่เข้ามาในหัวเรามันมีประโยชน์อยู่แล้วมันไม่ใช่ฟุตบอลอย่างเดียวเขาอาจจะกลับ มาพัฒนาหาดใหญ่เขาอาจจะกลับมาพัฒนา คนใกล้ตัวของเขา มันก็ ผมคิดว่ามันมีหลายส่วนที่มันไปได้เพราะนี่มันคือการศึกษา
ไปแล้วได้หลายสิ่งกลับมาแน่นอนอย่างแรกน่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์และการพัฒนาตัวเอง
ครับ ใช่ครับ ส่วนเรื่องฟุตบอลเราก็ต้องดูว่ามาตรฐานที่นู่นแน่นอนว่ามันต้องสูงกว่าของเรา
อืม
เด็กก็จะได้รู้ว่า มาตรฐานของเรากับมาตรฐานของเขา
ค่ะ
เลเวลไหนมันอยู่ตรงไหนเขาต้องทำยังไงถึงที่จะ ได้เป็นนักเตะที่อยู่ใน quality ของลีกชั้นนำ
อืมค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นผู้บริหารหนุ่มไฟแรงได้ไหมคะ
ครับ
ที่เด็กที่สุดในประเทศไทยได้ไหมคะตอนนี้สำหรับคุณนุกอายุเท่าไหร่คะตอนนี้ขออนุญาตถาม
27 ครับ
27 ปี รู้สึกไงบ้างกับตอนนี้เราเป็นผู้บริหารสโมสรค่ะ
ก็ จริงๆก็รู้สึกว่าการทำงานที่นี่มันเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่ามันเหมือนว่าเราได้ใช้ความสามารถตัวเองเพื่อคนอื่นมากกว่าเพื่อตัวเองเพราะว่าธุรกิจนี้มันก็ เราต้องวิ่งเข้าหาสปอนเซอร์ เราก็ต้องช่วยผลักดันไปด้วยกันทั้งผลงานในสนามแล้วก็ผลงาน ด้านนอกอย่างเช่นโครงการนี้เราก็ต้องทำให้มันเปลี่ยนวงการให้ได้ครับ
ค่ะ ลงรายละเอียดสักนิดนึงได้ไหมคะ2 เดือนที่น้องๆจะไปเก็บตัวที่ออกฟอร์ดอะค่ะมีโปรแกรมอะไรบ้างที่แตกต่างจากบ้านเราหลายท่านอยากทราบพอบอกได้ไหมคะ
ก็อย่างที่คุณเสือเล่าไปข้างต้นนะครับมันก็จะมี friendly match มีการศึกษาดูงานต่างๆ อย่างทีมออกฟอร์ดเขาก็จัดมาให้แบบเยอะมากครับคือมี training ของเขา มี friendly match เช่นอาร์เซนอลมี ไปดูยูฟ่าซึ่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกคนก็รู้อยู่แล้วมันแพงมาก
อืม
ครับ เยอะครับก็มีแมตช์ของพรีเมียร์ลีกด้วย
ค่ะ
เด็กก็จะได้ความรู้เต็มๆเลย
คร่าวๆแต่ว่ายังมีกำหนดการอีกมากมายที่ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้
ครับ ครับก็เราก็จะอัปเดตแล้วก็สื่อสารทางเพจของเราอยู่แล้วครับ
ได้ค่ะติดตามกันต่อไปนะคะคุณนุกคะแล้วในฐานะตัวแทนฝ่ายบริหารของสโมสรค่ะคุณนุกได้วางเป้าหมายในอนาคตของยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดไว้ในทิศทางไหนบ้างหรือวางแผนไว้แบบไหนบ้างคะ
ครับ จริงๆถ้าในทางสังคมเราก็ทำเรื่องการพัฒนาคนคือแน่นอนว่าแชมป์เราอยากได้อยู่แล้วทุกคนทำฟุตบอลอยากได้แชมป์อยากได้ชัยชนะแต่ไอ้เรื่องรอบข้างที่มันพัฒนาคนข้างๆมันก็ ผมคิดว่ามันสร้างระบบนิเวศที่ดีกว่านี้ อย่างเช่นสไตล์ไทยเรายังไม่มีเลยเราเล่นแต่สไตล์บราซิลเราเล่นแต่ สไตล์อิตาลีเราเล่นแต่คนอื่นแต่ทำไมไม่เห็นมีใครเล่นสไตล์ไทย
อืม
เราเมื่อไหร่คนใดจะ มันต้องปลูกตั้งแต่เมล็ดกันใช่ไหมครับก็ต้องช่วยลดกัน
เห็นคุณนุ๊กบอกว่าต้องร่วมสร้างไม่ใช่ทำแบบเดิมๆแล้วไม่ได้
ก็สร้างมันดีกว่าครับเพราะว่า มันต้องสร้างครับคนอื่นจะได้ตาม
อืม ค่ะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงพี่ๆสื่อมวลชนไหมคะวันนี้มากันหลายท่านเลยค่ะเชิญค่ะ
ก็ผมขอบคุณทุกคนที่เห็นคุณค่าของแนวทาง ของสโมสรเราแล้วก็ เราก็พยายามจะลิงก์ให้มัน ไปที่จังหวัด แล้วก็ตัวเศรษฐกิจ แล้วก็ ช่วยยกระดับพื้นที่นี้ด้วยครับ ก็ผมก็หวังว่า จะใช้ฟุตบอล ใช้สโมสรยังสิงห์ทำให้หาดใหญ่ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ครับ
สุดยอดเลยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ
ผมขอเสริมนิดนึง
ค่ะเชิญค่ะ
หลังจากได้คุยกับ ชานุวัฒน์ ผมเห็นถึงความมุ่งมั่น ผมถึง ตั้งใจมีส่วนร่วมกับเขา ในการสร้างเยาวชนที่นี่
ค่ะทั้งสองท่านมีอะไรเพิ่มเติมจะฝากถึงพี่น้องสื่อมวลชนไหมคะเชิญได้นะคะ
ผมอยู่ในวงการกีฬามาก็พอสมควรนะครับ แล้วก็วงการฟุตบอลก็เคยมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในทุกระดับนะครับ ผมเห็นถึงความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยนะครับระหว่าง สโมสรฟุตบอลยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดและภายใต้การสนับสนุนอย่างยอดเยี่ยมของทางสโมสรฟุตบอลอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ ผมถือว่าเป็นครั้งสำคัญ เป็นความร่วมมือครั้งสำคัญที่ เป็นพิเศษจริงๆนะครับ เพราะว่ามีการสนับสนุนอย่างสมบูรณ์แบบ นะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ ระดับจะเรียกว่าระดับสากลหรือระดับโลกย่อมได้นะครับ เพราะว่า ทาง สโมสรเองก็ตามเนี่ย สนับสนุนให้มีโครงการนี้เกิดขึ้นเพื่อ เด็กและเยาวชนที่เป็นนักฟุตบอลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยตรงนะครับ ซึ่ง หวังในความสำเร็จ กับ 2 เดือนที่ไปอยู่ที่อังกฤษภายใต้การสนับสนุนของคุณเสือเนี่ยนะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของการเล่นฟุตบอลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ